เย้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
주사 위 던질 순서를 정합 니다.
ผิดสีแดงมาซะด้วย
예 요. 제일 먼저 시작하 세요.
หลักตัวใหม่อะไรขนาดนั้นนะ ซึ่งบอกเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามาสู้กันลุงแพ้ทาง 100% เพราะว่าลุงไม่มีป้องกันการเบิร์น แล้วก็ยังได้ทอยเป็นคนแรกซะด้วย บาซ่า
랜드마크
แต่ดูทรงแล้วเขาไม่น่าจะ
설치할 지역을 선택하세요. 개최지를 선택하세요.
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เขาไม่ได้มีย้ายไปที่ไหนก็ได้อะ งั้นลุงก็ทอย8ได้ดิ ใช่ปะ อ๋อแต่เขามี ความสามารถอะไรบ้างนะลืม จิ๊บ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  เด้งครับผม เรียบร้อย ผมจะต้องวางแมงกะพรุนตรง นี้
시상식 개최 지를
แล้วก็วางตรงนี้ เดี๋ยวลุงจะสร้างค่ายกลแถวๆนี้ โดยการทอยสอง ขอบคุณฮะ ตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ แล้วก็จบเธอเลยอย่างนี้ เอ้า
랜드마크
What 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 โอเคกระเป๋าวัวทำงานนะครับ ตอนนี้คือเราโล่งมาก บัตรเชิญปาร์ตี้ด้วย โอ้ยเขาใช้เซตก็เหมือนกับเราเลยนะนี่ แต่เรามีหลบ แมงกะพรุน ถ้าเกิดว่าเขาไม่โดนชนของเขาเองนะ
12.
เจ็บนะครับผม ตึง เจ็บที่หนึ่ง
방어 카드 를 사용할까요?
ระเบิด เอ๊ะ
방어 카드 사용!
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เขาเปลี่ยนระเบิดตั้งแต่เมื่อไหร่ What the
나이스!
เอ้า
랜드마크
ที่ลุงแพ้เพราะว่าลุงได้ทอยเป็นคนที่เท่าไหร่ เป็นคนที่2ไง เอ้ย เป็นคนแรกไง ลุงกำลังดูอยู่ว่าเขามีแมงกะพรุนตรงนั้นหรือเปล่า เขาไม่มีนี่ป่ะ แมงกะพรุนทำไมมีตรงเนี้ย งง อ่ะ ไม่งงละ
랜드마크
เดี๋ยวเราจะได้เห็นความสามารถในการป้องกัน
개최지를 선택하세요.
การขโมยเงินของเขานะครับผม อ่ะ ดูติดโล่ ว้าวอีกเหรอ ขอเก็บลูกนี้หน่อยก็แล้วกัน ไหนๆมันก็มาอยู่ให้เก็บละ เนาะ หลุมดำเหรอ ไม่สร้างก็ได้ แต่ขอดูดหน่อย ตรงนี้ ดูดยังไม่ติดนะครับผม ยังโดนหมวกอยู่ บัตรเชอร์ปตี้ครับ ก็หมวกอีกนั่นแหละ ทอยเบิล2ครับ เพื่อทำการชนไป1รอบ
2
เบิ่ง ชนครับ โอเค แล้วก็วางตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผม โอเค การป้องกันนี่ก็ออกบ่อยซะเหลือเกิน แล้วก็ บัตรเชิญปาร์ตี้ติดใช่ไหมเมื่อกี้ เห็นแวบๆถูกต้องฮะ โอเค จ่ายยัง ไม่จ่ายชนอีกนะ ไม่จ่ายชนอีกนะ จ่ายไหม จ่ายไหม จะจ่ายดีๆไหม หรือว่าจะจ่ายด้วยน้ำตา โอเค มันก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับผม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวโหดเนาะ หรือว่าตัวเก่าโหดกว่า งุยงุย